นี้ผัดซีอิ๊วนี้จะลงไปอยู่ในกระเพาะผมแล้ว คนโดนสรรเสริญด้วย ฮัลโหลค่ะทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ vlog นะคะ ซึ่ง คือจริงๆแล้วว่าเรากะว่าเราจะถ่ายintro พรุ่งนี้เช้า แต่คือกลัวว่าพรุ่งนี้จะตื่นไม่ไหวแล้วจะแบบไม่มีเวลาถ่ายตอนถ่ายอาจจะแบบรีบก็เลยแบบมาถ่ายคืนนี้ก่อนเลยละกัน ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันพรุ่งนี้เลย ไป Good morning ค่ะทุกคนก็ตอนนี้ก็เช้าแล้วแล้วก็นี่แล้วนะ ก็ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 5:40 นะคะ เราต้องออกจากบ้านประมาณ6 โมงเพราะว่ารถติดมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องรีบแต่งหน้าแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะแต่งหน้าทันหรือเปล่า ก็เดี๋ยวเราไปดู finish look เลยนะคะ นี่เราก็ได้ finish look แล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือ6:03แล้วเพราะฉะนั้นเราต้องรีบไปแหละไป ค่ะ ถึงเราเรียนแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะเข้าเซเว่นไปซื้อกาแฟก่อนแล้วก็เพราะว่าชีวิตขับเคลื่อนด้วยกาแฟเนาะ แล้วก็ คาบเช้าวันนี้ไม่ได้มีเรียน นะสองคาบแรกก็จะกินข้าว
What the dog doing?
ตอนนี้นะคะข้าวของเราก็จะเป็น ข้าวแซลมอนที่เหลือจากเมื่อวาน เพราะว่าเมื่อวานนี้มีข้าวแซลมอนใช่ไหมนั่นแหละ เอาจริงๆตารางวันนี้ไม่ได้หนักมากนะก็ คาบแรกว่างคาบต่อไปก็เรียนคณิต บ่ายก็มีฟิสิกส์แล้วก็วิทยาศาสตร์ก็ถือว่าไม่ได้หนักมาก หรือเปล่า นั่นแหละ แต่ว่างานเยอะ ก็เดี๋ยวแบบในคาบว่างตอนเช้าเนี่ยก็เดี๋ยวจะแบบ ทำงานต่อ เอาข้าวมาให้เพื่อนแล้วนะครับคุณกินอะไรคุณกินอะไร
ไข่เจียวโคตรอร่อยเลย
นี่มีข้าวของเพื่อนคนหนึ่งนะ เป็นแบบผัดซีอิ๊วซึ่งอีนี่ยังไม่ออกจากบ้านเลย ตอนนี้7 โมงละ หรือเปล่า นั่นแหละ ก็ถ้ามันไม่รีบมาในประมาณ ถ้าคุณยังไม่รีบมาในอีก5 นาทีนี้ ผัดซีอิ๊วนี้จะลงไปอยู่ในกระเพาะผมแล้ว ตอนนี้เปลี่ยนแผนนิดนึงนะตอนแรกคิดว่าจะทำคณิต แต่กูไม่ทำแล้วกูคิดกันขึ้นไม่เอา
ถ่ายปะ
ถ่ายอยู่ ไอ้เนี่ย ไม่นึงนะอ่ะไปกินเดี๋ยวกูจะไปถ่าย reaction มันด้วยแป๊บ คือแบบเห็นมึงถามแล้วกูอยากกินบ้างเลยอะ คือแบบไม่ได้กินผัดซีอิ๊วนานมาก
เออเหมือนกัน
แต่ราดหน้า
กินล่าสุดเดือนที่แล้ว
แสงพระอาทิตย์คือแบบ กูโดนแล้วกูไหม้ได้เลยอะ หอมอะ
<laughs> กินอะไรมาอย่าง
กินข้าวเช้าแล้ว
อืม อร่อยอร่อย
ไม่อร่อยไม่ได้ ขอลองคำหนึ่งได้ปะในฐานะเจ้าของร้าน ไม่ใช่เจ้าของร้านลูกเจ้าของร้าน
แม่
อร่อย อร่อย อร่อยมากเลยอ่ะ
เป็น60 บาทที่คุ้มมาก
อ๋อกูรู้แล้วตอบข้ออะไร
ตอบข้อไหน
ตอบข้อสอง
แน่ใจ
แน่ใจ
ช่วยกู
เชื่อกูหล่อว่ะ
ช่วยกูทำมาหากินหน่อยให้กูถ่าย vlog อยู่
สวัสดีครับ พบกับรายการคนหล่อคนหล่อมาแล้วเรียบร้อยแป๊บนึงอย่าเพิ่ง
อ้าว เรียบร้อยแตก
คุณมาแนะนำตัวหน่อยไหม
เดี๋ยวนะไม่ใช่อยู่ดี
ตอนแรกคิดว่า อันนี้คืออะไร
ถ่าย vlog
นี่คือ vlog เหรอ
ก็ทางนั้นมันก็ต้องตอบข้อสาม
ตอนแรกคิดว่านี่อาจจะถ่ายพอดแคสต์ตอนเช้า
แตก
หนัก
ก็เจ๊ไม่มาเจ๊มาช้าอีเตยก็น่าจะไปแบบไป log in อยู่ที่สตาร์บัคอะ
ถามข้อสอบจากไหนอะ
เรียบร้อยแตกหนึ่งกี่ข้อจากสามข้อแล้วก็ข้อต่อไป โอ้ยง่าย
กูหมายถึงไอ้นั่น มึงไม่ลงทุนปริ้นสีหน่อยวะ
กูเพิ่งสั่งปริ้นเมื่อเช้าอะไอ้เหี้ย
โอ้โห
ตื่นขึ้นมากูเข้าเว็บอะ
ทำไมมึงไม่โอมันนี่เขียนแบบนี้
นา
ไอ้เหี้ยเลยมึงขำเรื่องเหี้ยเนี่ยทำไมมันมีสาย DNA ด้วยวะ มึงโดนเขา
กูโดนไอ้เฟิร์นเฟิร์นหลอกปะเนี่ย
มันไม่เกี่ยวนะเว้ยไอ้เหี้ยมึงโดนเขา
เกี่ยวดิวะ ก็ต้องเกี่ยวต้องเกี่ยวแล้วแหละเพราะกูไม่แก้แล้วไอ้เหี้ย
มึงโดนเขาตีกลับแน่นี่ไม่เกี่ยวเลย
แล้วเขาเพิ่ม assignment ใหม่
กูทำข้อ 11 เพิ่มให้เขาได้ปะ
ไอ้เหี้ยก็ไม่เกี่ยวไอ้เหี้ยมันคือเรื่องนะ
มึงเฟิร์นเฟิร์นโคตรมั่วเลยเฟิร์นเฟิร์นมึงมายังเนี่ย ไอ้ข้อสอบที่แม่งให้กูอะ
ไม่เกี่ยวเลย
รู้สึกว่าแบบคือถ้าทักไปบอกเขาก่อนนะว่าเขาแบบส่ง late เลยเขาก็น่าจะให้อะแต่แบบคือบางคนแม่งส่ง late โดยที่ไม่บอกเนี่ยแต่กูก็โกรธไอ้เหี้ย
ไม่กูไม่ส่งเลย
มึงไม่ส่ง
<laughs> ปล่อยไปละไอ้เหี้ยช่างมัน
ไอ้เหี้ยแบบใหม่เวอร์ไม่ใช่ส่งเลยนะไม่ส่งเลย มึงกูไม่ได้ส่งอาจารย์ปูมาหลายอาทิตย์แล้วอะ ตั้งแต่อาทิตย์ที่กูไปอะ
อาทิตย์ที่สอง
สองสามสี่กูไม่ได้ส่งมา4 อาทิตย์
ตั้งแต่อาทิตย์ที่สอง
จริงเหรอ แล้วคะแนนเก็บมึงอะ
ช่างหัวควรมันคือ80%
เหรอมึงเคยได้เหรอ
หรือว่า
มึงเคยได้เหรอ
ไม่ได้
วันนั้นอะกูแบบ กูแต่งตัวอยู่ใช่ปะแล้วจานเต่าเต้ย
ลิงก์แล้วละ คิวไปไหน
คิ้วอยู่นี่ไง มันผมบัง
ไม่แต่
คิวลิงไปไหน
ความเป็นจริงมันจะต้อง
อิดวาดรูปมึงวาดได้สวยทุกอย่าง
ไม่แต่กูวิจารณ์เก่ง เคยวิจารณ์
โอ้โห
จากที่แบบวาดรูปโอเค
มึงทาเบตาดีน
เพื่อนบอกขอบคุณมาก
ทาเบตาดีหน่อย เอามึงเห็นแล้วเนี่ย
หล่อจังวะ
โอ้ย มันไม่ได้หรอก
เพื่อน
วันนี้กูผูกโบแดงไปแล้ว
ไหนโบแดงมึง ดูไอ้กล้าดิ
มึงถ่ายแนวนอนสิวะ
ขอโทษเพื่อน ก้าวดิเพื่อน กล้า ทักทายกล้องหน่อยเพื่อน ทักทายกล้องหน่อยเพื่อน โอเควันนี้เราจบ vlog แค่นี้นะครับ
เย็นดีวะ
บายเพื่อน
บ๊ายบาย บิวบิว บิว มาอยู่ใน vlog กูไหม
ไหนอุ้ยถ่าย vlog อยู่เหรอ
ใช่
สวัสดีครับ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 
ตอนนี้
แม่ครับผมได้ออกทีวี
Flash News สองคนนี้มีแฟนแล้ว ครับต่อไปเรียนอะไรครับบิว
กลับบ้าน
กลับ
กลับบ้าน
โอเค ปิด vlog ปิด vlog <laughs> ไอ้สัส ข้าวต่อไปเรียนคณิตนะคะทุกคน ก็ไม่ค่อยจะอยากเรียนเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวน่าจะไปวาดรูปเหมือนเดิม ก็ นั่นแหละ คุณจะทำอะไรคะข้าวคณิต
นอน
ก็ถ้าสมมติไซน์มันเป็นไซน์ 3a ใช่ไหมลูกแสดงว่า
ตอนนี้เรียนคณิตเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าคือแสบตานิดหน่อยก็เลยแบบถอดคอนแทคเลนส์ออกแล้วก็ใส่แว่น แต่ตอนนี้คือมีคนอยู่ในห้องที่เราจะใช้เรียนต่อก็เลย เข้าไปเก็บของไม่ได้ แต่ว่าเราก็มาเอาของที่ล็อกเกอร์มานะ เพราะว่าเที่ยงนี้ต้องทำงานแหละ ต้อง log in ไม่ทำวิชาอะไร คณิตค่ะ ยังไม่ได้ส่งเลย ใครมาเอ่ย มาถึงกี่โมง
เช็คอินตอนเที่ยงค่ะ
มาทำไม เห็นไหมบอกแล้วเด็กวิทย์ชิวจะตาย กี่โมงกูตั้งทำงานอยู่เนี่ย
อันนี้ดีเจงูหลามค่ะทุกคน
ลีน่า เอม
นะครับ มันก็จะค่อยๆจมตัวลง ตอนระหว่างที่มันจมตัวลงครับ อุณหภูมิอากาศก็จะ
อ่ะเราจะไปไหน
อ่านหนังสือจ้า
ห้อง
ดูเป็นเด็กขยันไหม
ห้องสมุด อันนี้คือเรายังไม่กลับบ้านเพราะว่าเรารอเพื่อนเรียนให้เสร็จเราจะได้คุยโครงงาน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำงานต่อ
อย่าไปบอกเขาเว้ยเผื่อโครงงานไม่สำเร็จ
มันต้องสำเร็จดีวะ ถ้าไม่สำเร็จเราจะไม่จบม.6 เลยเว้ย นั่นแหละครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จกี่โมงก็ไปติดตามชม
อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ อีกกี่เดือนหรือใจ
เราทำเรื่องอันนี้ไหม
แฮ่
หนังสือเล่มนี้มันตะโกนเรียกชื่อ
ตอนนี้6:18แล้วนะคะ ก็ถึงเวลากลับบ้านได้แหละ สรุปคือไม่ได้คุยส้นตีนอะไรเลยเพราะว่าแม่ง กระโดดกระเด้งกระโดดกระเด้งอะไรเยอะก็ไม่รู้
ได้หาได้รู้แล้ว
ได้รู้แล้วว่าเสียงตุ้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 งมันมาจากไหน คือเด็กวิทย์มันก็มีแค่นี้แหละเว้ยทุกคนมันไม่ได้มีอะไรแบบ คือเด็กวิทย์มันไม่ต้องแบบมันไม่สมควรโดนสรรเสริญเว้ยคือเด็กวิทย์มันก็ปัญญาอ่อนแบบเนี้ย แบบเนี้ยคือแบบเออนั่นแหละ
แต่คนที่พี่รับ
นั่นแหละทุกคนก็เจอกัน vlog หน้านะคะบ๊ายบาย